อัสสลามุอะลัยกุมจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะแม่นาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเมืองหลวงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียกันจ้าซึ่งด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะก็จะมีสิ่งล้ำค่าชิ้นเอกด้วยจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่าด้านในมีอะไรกันที่น่าสนใจนะคะ พอเข้ามาถึงด้านในปุ๊บก็เจอสิ่งนี้ก่อนเลยจ้านั่นก็คืออุกกาบาตจ้าพี่น้องจ๋าใหญ่มากๆเลยนะคะหลายคนอาจจะเคยได้ยินได้เห็นจากในข่าวในสื่อทีวีนะคะแต่นี่คือของจริงเลยจ้าที่แม่นาได้มาเห็นชัดๆเลยนะคะพอเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะเราก็มาเจอสิ่งนี้จ้าพี่น้องจ๋านั่นก็คือดอกไม้ทะเลทรายจ้าซึ่งสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็หาดูได้ยากมากๆเลยค่ะแล้วก็ยังมีก้อนหินต่างๆนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากมากๆเช่นกันค่ะและนี่ก็คือสิ่งล้ำค่าอีกอย่างหนึ่งใน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะนั่นก็คือโครงกระดูกช้างก่อนยุคประวัติศาสตร์นะคะพี่น้องจ๋าซึ่งหาดูได้ยากมากๆเลยด้านในยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เป็นสิ่งล้ำค่านะคะของประเทศซาอุดิอาระเบียนะเดี๋ยวแม่นาจะพาเพื่อนๆเดินไปดูเรื่อยๆเลยนะคะส่วนตรงนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋านั่นก็คือ พวกภาพวาดต่างๆของคนสมัยก่อนเลยนะคะที่เขาได้วาดได้เขียนกันบนแผ่นหินแบบนี้นะคะพอเดินเข้ามาก็เริ่มตื่นเต้นกันแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามีอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็นเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นภาษาอาหรับทั้งหมดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเมื่อก่อนภาษาอาหรับจะเขียน อย่างอื่นนะคะแล้วก็ดัดแปลงมาเรื่อยๆจนเป็นภาษาอาหรับที่พวกเราได้อ่านได้เขียนกันในปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็ยังมีบันทึกจารึกบนแผ่นหินให้พวกเราได้เห็นกันด้วยนะคะว่าภาษาอาหรับเมื่อก่อนเขียนยังไงก่อนที่จะมาเป็นภาษาอาหรับภาษาอัลกุรอานจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ยังมีภาพวาดบนแผ่นหินสลักแบบนี้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าและนอกจากนั้นก็ยังมีพวกเครื่องใช้ในครัวต่างๆในสมัยก่อนด้วยนะคะที่คนอาหรับได้ใช้กันก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยนะคะด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะก็จะมีจุดนั่งพักแต่ละจุดเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวนะคะได้พักกันด้วยจ้าเพราะว่าสถานที่แห่งนี้กว้างมากๆเลยนะคะพอเดินไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องจ๋าก็จะเป็นพวกหม้อไหของเก่ายุคโบราณนะคะพี่น้องจ๋าที่ยังมีอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยนะคะ
كانت التجارة عاملا مهما شكل دعما لسلطة الملك.
และตรงนี้นะคะพี่น้องจ๋านั่นก็คือบ้านของคนอาหรับสมัยก่อนจ้า แล้วก็มีให้พวกเราได้เห็นกันด้วยนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นจุดรวบรวมเรื่องราวก่อนประวัติศาสตร์ของคนอาหรับเขาเลยนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลของซาอุดิอาระเบียนะ ก็ได้เก็บรวบรวมมาไว้สถานที่แห่งนี้ที่จะให้พวกเราได้มาศึกษาและก็เรียนรู้กันเลยจ้า ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นทองของคนอาหรับสมัยก่อนนะ แล้วก็มารวบรวมไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ และมาถึงตรงนี้นะคะ แม่นาคิดว่าน่าจะเป็นที่นวดแป้งนวดข้าวสารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เขาจะใช้อูฐนะจ๊ะพี่น้องจ๋าในการช่วยนะ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว่าคืออะไรนะ แล้วก็ยังมีภาพที่ให้พวกเราได้เห็นกันด้วยนะคะ วิถีชีวิตของคนอาหรับที่นั่งอยู่บนอูฐเดินไปตามทะเลทรายแบบนี้นะคะ ซึ่งมีเสบียงอาหารอยู่บนหลังอูฐแบบนี้กันด้วยจ้าตรงนี้ก็จะเป็นการขุดน้ำบาดาลของคนอาหรับสมัยก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า และทางฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนอาคารของคนอาหรับสมัยก่อนด้วยจ้า และนี่ก็คือสำเนาต้นฉบับของอัลกุรอานนะคะพี่น้องจ๋า ซึ่งมีอายุย้อนหลังไปจนถึงปี หกร้อยห้าสิบ ก่อนคริสตศักราชนะคะ และฉบับดั้งเดิมนะคะ ได้ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่อิสตันบูลจ้า และนี่ก็คือสิ่งล้ำค่าที่สำคัญที่สุดในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ นั่นก็คือที่มาของอัลกุรอานและโองการต่างๆนะคะ ซึ่งได้ถูกบันทึกลงบนแผ่นจารึกต่างๆนะคะ โดยใช้กระดูก แผ่นหิน แผ่นไม้ หนังสัตว์ แล้วนำมารวบรวมเป็นอัลกุรอานเล่มแรกเลยจ้า และก็ยังมีแผนที่ในโซนอาหรับทั้งหมดเลยจ้าพี่น้องจ๋า ซึ่งมีให้เราได้เห็นที่นี่กันด้วยนะคะและตรงนี้นะคะพี่น้องจ๋าก็จะเป็นแผ่นหินนะคะ ที่สมัยก่อนได้ถูกบันทึก โองการของอัลกุรอานไว้บนแผ่นหินแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเยอะมากๆเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นอายะกุรอานแต่ละอายะนะคะ แต่แม่นาก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีหะดีษต่างๆ ได้ถูกบันทึกอยู่บนแผ่นหินแบบนี้ด้วยไหมนะคะ ถ้าหากว่าพี่น้องคนไหนนะคะ ได้เดินทางเข้ามายังเมืองหลวงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมายังณพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาดูเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของคนอาหรับสมัยก่อนนะคะ แล้วเพราะว่ามีเรื่องราวของอัลกุรอานด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสามารถที่จะเข้ามาดู ของจริงที่นี่กันได้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะพี่น้องจ๋าก็จะเป็นรูปปั้นจำลองบ้านเรือนของคนอาหรับสมัยก่อนนะคะ ซึ่งพวกเราสามารถที่จะมองผ่านไปยังกระจกตรงนี้ได้เลยนะ
这下面是什么东西啊？哦，房子。
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผนผังเรื่องราวของเมืองหลวงริยาดสมัยก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วก็สีดำตรงนี้นะคะก็จะเป็นเต็นท์ที่คนอาหรับสมัยก่อนเขาได้มาพักกันนะคะเพื่อซึ่งจะมีตามแบบที่ให้พวกเราได้เห็นกันเลยนะคะ ว่าวิถีชีวิตของคนอาหรับเนี่ยเขาอยู่กันยังไงบ้างนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ของประเทศซาอุดิอาระเบียทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าหากเราอยากรู้ว่าเมืองมะดีนะห์หรือว่าเมืองมักกะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะกดปุ่มและขึ้นสีเขียวแต่ละจุดเลยค่ะ พอเดินมาถึงตรงนี้นะคะ พี่น้องจ๋าซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าจะเป็นโมเดลจำลองมัสยิดอัลฮารอมณนครมักกะนะคะ ซึ่งกว้างใหญ่มากๆ ให้เพื่อนๆสามารถที่จะได้เห็นบริเวณรอบๆกันชัดๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีโมเดลจำลองมัสยิดอัลนาบาวีณนครมะดีนะห์ด้วยค่ะ ซึ่งบริเวณรอบๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้เห็นกันที่นี่ชัดๆกันเลยนะคะ ซึ่งก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าหลายๆคนที่เดินทางไปทำอุมเราะห์หรือว่าทำฮัจญ์นะคะ ก็ยังไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะว่ามัสยิดอัลฮารอมในนครมักกะหรือว่ามัสยิดอัลนาบาวีณนครมะดีนะห์จะกว้างใหญ่ขนาดไหนนะคะ แต่ว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ได้รวบรวมเรื่องราวทั้งหมดนะคะ สถานที่ต่างๆไว้อยู่ที่นี่ให้พวกเราได้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระดีๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่นานะคะ ก็จะนำเรื่องราวต่างๆในต่างแดนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพวกเราตลอดไปนะคะ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ